สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.อานนท์ฟาดก้าวไกลจะนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยช่วยธนาธรรอดคุก เนื้อหาใจความนะครับ อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า อาจารย์อานนท์เนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ การที่พรรคก้าวไกลดิ้นรนจะนิรโทษกรรมทางการเมืองด้วยการรวมเอาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วยเนี่ย คนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเพราะว่านายธนาธรเนี่ยมีคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกรณีของวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียนายธนาธรมีคดีนี้อยู่ ถ้าเกิดว่านายธนาธรแพ้คดีในศาลฎีกาคดีมาตรา ยี่สิบ พรบคอมพิวเตอร์ปิดกั้นคลิปวัคซีนพระราชทานเนี่ยใครได้ใครเสียเพราะศาลฎีกาท่านพิพากษาแล้วนะครับว่าคลิปดังกล่าวเป็นภัยต่อความมั่นคง แล้วก็เป็นภัยต่อสถาบันให้ปิดกั้นอีกทั้งพรบนิรโทษกรรมดังกล่าวหากออกมาได้สำเร็จเนี่ยก็จะมีผลย้อนหลังเพราะเป็นกฎหมายที่ออกใหม่จะมีผลย้อนหลังในทางที่เป็นคุณกับจำเลย นายธนาธรรอดคุกและไม่ต้องหนีคดีนะครับ ดังนั้นเราถึงได้เห็นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยเดินสายไปกราบคารวะหลวงปู่พุทธอิสระที่วัดอ้อน้อย เพื่อขอให้ช่วยเหลือเรื่องนี้แต่หลวงปู่ท่านเนี่ยไม่ตอบรับยังไงล่ะครับ